พิกัดร้านอยู่ที่โครงการ The O-Zone Airport ลาดกระบังค่ะ ร้านชื่อว่าส้มตำหม่องปลาแดก ที่นี่เขาจะเป็นขนมจีนบีบเส้นสดทำจานต่อจานเลยนะคะ กลมๆแบบนี้เรียกว่าไก่โอ๊กค่ะ วันนี้มากินกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ คุณแม่แล้วก็พี่สาวเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ เราก็ด้วยค่ะ ซึ่งจะอินมากกับการกินขนมจีนบีบเส้นสดเนี่ย เพราะว่าตอนเด็กๆนะคะ ก็กินแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่นี่ทำส้มตำแบบเมืองเลยได้แบบสุดยอดมากเลยค่ะ กินเข้าไปเหมือนวาร์ปไปอยู่ที่จังหวัดเลยเลยค่ะ แซ่บมากค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ แนะนำให้มาทานค่ะ อันนี้เป็นเส้นดองแดงนะคะ อันนี้ก็จะแบบมีความแบบหนุบหนับหนุบหนับ ชอบมาก ขนมจีนเส้นสดนะคะ จะมีความเหนียวหนุบ ลื่นคอ เส้นเล็ก มีความฉ่ำ มีความดูดน้ำปลาร้าสุดๆเลยค่ะ เส้นคือดีค่ะ ใครที่ชอบแบบเคี้ยวๆหน่อยก็ต้องเป็นดองแดงค่ะ เนี่ยทำแบบนี้ เข้าไปถ่ายถึงในครัวให้ดูเลยนะคะ วิธีการทำ และใครอยากได้แบบเคี้ยวๆจริงจังก็แบบไก่โอ๊กเลยค่ะ ที่นี่นะคะยังมีอาหารอีกเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นทอดนะคะ ดี รสชาติที่นี่นะคะ ถูกปากแน่นอน ไก่ย่างไก่ใจ หนังกรอบมาก ดีไปหมดอะแม่ยกนิ้วโป้งให้เลย นี่ค่ะ หนังฉ่ำๆกินคนเดียวเลยค่ะ ไม่แบ่งใคร นี่ก็เริ่มอิจฉาคนลาดกระบังแล้วนะคะ ได้กินขนมจีนบีบเส้นสด เอาจริงๆแถวปทุมก็ไม่ค่อยมี ถ้าอยากจะไปทานก็คือต้องขึ้นด่วนไปค่ะ แต่ไปทีไม่เสียเที่ยวแน่นอนค่ะ อร่อย จะบอกว่าอร่อยทุกเมนูจริง ๆ ค่ะ คนจังหวัดเลยรับประกันค่ะ กินเข้าไปปุ๊บแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เลยใช่เลยใช่เลย ถ้าใครชอบความแซ่บความนัวนะคะ ขอแนะนำอีกร้านหนึ่งค่ะ ส้มตำหม่องปลาแดก พิกัดอยู่ที่โครงการ The O-Zone Airport ลาดกระบังค่ะ ไปตำค่ะ อร่อยจริง ๆ